ผมไม่แนะนำให้ทุกคนทำตามนะ แต่ว่าอันนี้คือวิธีการ lean และลดน้ำหนักที่เร็วที่สุดภายใน 60 วันสุดท้ายก่อนจบปี 2025 ผ่าน 5 step หลักๆ ที่ผมตกผลึกมาจากประสบการณ์การลดน้ำหนักของผม ที่ทำให้ผมได้หุ่นและ maintain หุ่นแบบนี้มาตลอด บอกไว้เลยว่าคอนเซปต์ในคลิปนี้มันจะไม่มีคำว่าง่าย ไม่มีคำว่า balance แต่อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คุณต้องผ่านไปให้ได้ เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ คนดู100คนที่ดูคลิปนี้และเริ่มลงมือทำตามนะ จะมีแค่ประมาณ 5%เท่านั้นแหละที่ทำโปรเจกต์นี้สำเร็จนะคอนเซปต์ข้อที่ 3 คือการ train fucking hard เราจะไม่เล่นเบาลง แม้เราจะรู้สึกว่าแรงเราน้อยลง เพราะว่า goal หลักมันคือการที่เรา get lean ให้มากที่สุด ไม่ใช่การเอาน้ำหนักออกมากที่สุด flexible diet เนาะแบ่งอัตราส่วนของการกินอาหาร 80% เป็น whole unprocessed food ได้แก่พวกอกไก่บรอกโคลีและอีก 20%เป็นอะไรก็ได้ อันนี้มันคือการเปลี่ยน Lifestyle จากหน้ามือเป็นหลังมือ step ที่ 1 create calorie deficit วันละ 500 ถึง 1,000 แคลอรี่ per day จาก TDEE นะเนาะผ่าน 2 กลไกหลักๆ คือ 1 การเพิ่ม output และ 2 การลด input ลง การเพิ่ม output ก็คือการทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีการเผาผลาญต่อวันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การนับก้าวเดินให้ครบ หรือว่าการเพิ่ม cardio session เข้าไป ซึ่งใน 60 วันนี้ 2 สิ่งที่ผมอยากให้ทำก็คือ 1 การเดิน 10,000 ก้าวต่อวัน แล้วก็ cardio session ประมาณ 1-2 ครั้งต่ออาทิตย์เนาะเดิน 10,000 ก้าวต่อวันนับไม่ยาก track ก้าวจากโทรศัพท์หรือว่าจากอะไรก็ได้เนาะจริงๆ ถ้าคุณเป็นคนพนักงานออฟฟิศหรือว่าทำงานทั่วไปเนี่ยเราปกติพวกเราเดินอยู่แล้วกันประมาณแบบ 2-3 พันก้าวต่อวันเนาะแต่ว่าในช่วง 60 วันที่เราจะเปลี่ยนตัวเอง เราจะ up ก้าวเดิน step เดินของเราอะให้มันขึ้นไปถึง 10,000 per day นะแล้วแต่เลยว่าจะทำอะไรบางคนอาจจะต้องมี session เพิ่ม session การเดินตอนเช้าก็ได้ หรือว่าอาจจะต้องเพิ่ม session การเดินระหว่างการทำงานอะไรก็ได้อันนี้และ step ที่ 2 คือการเพิ่ม cardio session 1-2 ครั้งต่อ week cardio session ของผมไม่ได้หมายถึงแค่การวิ่งหรือการเดินอย่างเดียว แต่ว่าเป็นการเล่นกีฬาอะไรก็ตามที่มันเพิ่มการเผาผลาญให้แก่เรา เป็นกีฬาที่คุณชอบไปก็ได้ตีแบดเล่นบาสว่ายน้ำพิลาทิสพิลาทิสนำไหมวะไม่แน่ใจ อะไรก็ได้ที่มันทำให้การเต้นของหัวใจเรามากขึ้นเป็นการ cardio เพิ่มเข้าไปเป็น 1-2 ครั้งต่ออาทิตย์ และพ่วงมาด้วยกันกลไกที่ 2 คือการลด Input ลงเนาะพูดง่ายก็คือจำกัดปริมาณอาหารที่เราเอาเข้าปากเนาะ no sugar no fast food no alcohol อะไรก็ตามที่มันเป็นแคลอาหารที่มันแคลอรี่สูงๆ หรือว่าถ้ามองง่ายๆ ก็คือไม่ค่อยดีต่อสุขภาพอะไรเงี้ยตัดมันให้หมดในคอนเซ็ปต์เนี้ยถ้าใครตัดได้จะดีมากเนาะงดของมันงดของทอด งดของหวานทุกอย่างไปเลยในช่วง 60 วันที่เราจะ all in กับการเปลี่ยนหุ่นตัวเองนะแต่ว่าส่วนตัวทำไม่ได้ก็เลยอยากเอา diet รูปแบบนี้เข้ามาใน 60 วันสุดท้ายนี้ก็คือ flexible diet เนาะลักษณะการ flexible diet ก็คือการแบ่งอัตราส่วนของการกินอาหารเนาะเราจะแบ่ง 80-20 หมายความว่า 80%เป็น whole unprocessed food ได้แก่พวกอกไก่บรอกโคลีพวกข้าวสวยอะไรก็ตามอาหารอะไรก็ตามที่มันไม่ค่อยผ่าน process นะเป็น whole unprocessed food เป็น 80% ของแคลอรี่ทั้งหมด และอีก 20%เป็นอะไรก็ได้เนาะซึ่งเรารู้สึกว่าการใช้ flexible diet มันทำให้เรา happy แล้วก็ไม่ได้ฝืนตัวเองมากขนาดนั้นคำว่า 20% ของแคลอรี่ทั้งหมดตัวอย่างสมมุติว่าTDEE เราประมาณ 2,300 ถึง 2,500 แล้วเราก็ตั้งเป้าว่าจะต้องกินให้ได้ประมาณ 2,000 แคลต่อวัน แสดงว่า 20%ของ 2,000 แคลก็คือประมาณ 400 แคลต่อวันที่เราจะสามารถกินอะไรก็ได้ เนาะอย่างเช่นถ้าอยากกิน ไอติมอยากกิน honey toast อะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ในแค่ 400 แคลอรี่นี้ต่อวัน และอีกประมาณ 1,600 แคลอรี่ก็จะเน้นไปที่ whole unprocessed food อกไก่เนาะอะไรก็ตามที่แบบสลัดอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ clean เป็น whole unprocessed food นะเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายของเรา อันนี้คือ flexible diet ที่เราจะเอาเข้ามาวางใน diet ในการลด input ของเรา ต่อมา step ที่ 2 กินโปรตีนเป็นหลัก 1.5 ถึง 2 กรัม per น้ำหนักตัว per day สำหรับคนที่เล่น weight training ด้วยนะ สมมติเราน้ำหนัก 75 เนาะ 1.5 คูณ 75 ก็ตกประมาณ 100 นิดๆ 105 อะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวตีเฉลี่ยว่าให้กินโปรตีนมากกว่าวันละ 100 กรัม per day โปรตีน 100 กรัม per day ถ้านึกภาพง่ายๆก็คืออกไก่ประมาณ 5 ชิ้น ชิ้นละ 100 กรัม 5 ชิ้น นี่คือโปรตีน 100 กรัม per day ซอสหลักของโปรตีน ในช่วงเวลา 60 วันนี้ อกไก่ ไข่ เวย์โปรตีน ยัดเข้าไป อันนี้คือแหล่งของโปรตีนที่เราจะไปให้ถึง goal ของเราก็คือโปรตีน 100 กรัม per day นะ ซึ่งถ้าใครไม่เคยคุมอาหารหรือว่าคิดปริมาณโปรตีนต่อวันน่ะ คุณลองกินให้ถึงปริมาณโปรตีนประมาณเนี้ยแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันอิ่มเร็วกว่า diet ปกติที่เรากินกันมากเลยเว้ย ดังนั้น step ที่ 2 ที่สำคัญก็คือเน้นโปรตีนเป็นหลักเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อให้ได้มากที่สุด จากนั้น step ที่ 3 คือการ train fucking hard train คำว่า train ของเรานั่นหมายถึงว่าการเล่น weight training การเล่น resistance training หรือการเข้ายิมนั่นแหละ การออกกำลังกายพื้นฐานของเราแวะไปดูคลิปเก่าก็ได้ เรา work out 3 ครั้งต่ออาทิตย์แบ่งเป็น push pull leg ง่ายที่สุดนะ คอนเซปต์ข้อที่ 3 คือการ train fucking hard ในช่วง 60 วันเนี่ยที่เราตัดแคลอรี่เราลงจาก TDEE อะเราจะไม่เล่นเบาลง แม้เราจะรู้สึกว่าแรงเราน้อยลงแต่เราจะ train fucking hard คือเราจะไม่ลดความเข้มข้นของการเล่น เพราะว่า goal หลักของช่วง 60 วันเนี่ยมันคือการที่เรา get lean ให้มากที่สุด ไม่ใช่การเอาน้ำหนักออกมากที่สุดนึกออกไหมเราอยากจะรักษามวลกล้ามเนื้อไว้ให้เยอะที่สุดเพื่อแบบให้เห็นแบบกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยชัดๆที่สุด lean ที่สุดเนาะไม่ใช่เป็นการแบบลดลงแล้วก็ย้วยกล้ามเนื้อหายด้วยเนาะดังนั้นความเข้มข้นของการเล่นเราจะไม่ลดลงเลยเนาะคอนเซปต์ของการเล่น Weight training ของเรามี 3 อย่างหลักๆเนาะ compound exercise เน้นท่าที่เล่น squat bench press shoulder press deadlift pull up 5 ท่าหลักที่เป็น compound movement ของเราเนาะ อันที่ 2 ก็คือrep range ที่มันเป็น hypertrophy growth ก็คือประมาณ 6-8 ทีอะไรอย่างเงี้ย อันที่ 3 train to failure หรือว่าการเล่นจนกว่าจะหมดแรงนั่นแหละเนาะที่เราบอกว่าเล่น 8 ทีนั่นนะนะต้องเป็น 8 ทีที่คุณเล่นครั้งที่ 7 แล้วหน้าคุณบูบี้นึกออกไหมแล้วเล่นครั้งที่ 8 คือสุดๆแล้ว แล้วคุณเล่นครั้งที่ 9 ไม่ไหวเนาะไม่ใช่ว่า 8 ครั้งครบแล้วก็หน้าตาแบบยังโอเคแล้วก็เลิก คือจะต้องเล่นน้ำหนักที่คุณเล่นได้มากสุด 8 ที อันนี้คือคอนเซปต์หลักเนาะโอเค นั่นแหละก็คือเป็นคอนเซปต์ของ step ที่ 2 คือการ train fucking hard เราจะไม่ลด intensity ของการ work out ของเราลง step ที่ 4 water and supplement เนาะแน่นอนช่วงที่เราตัดแคลอรี่โหดจัดๆเงี้ยแล้วก็ออกกำลังกายที่ intensity เท่าเดิมนะร่างกายเราจะเหนื่อยเราจะล้ามากๆ ดังนั้นพวก supplement แล้วก็น้ำต่างๆ อย่าให้ขาดเนาะหนึ่งคือกินน้ำเนาะประมาณ 3-4 ลิตร per day บวกๆนะหนึ่งเพื่อให้ร่างกายมันมี hydration ตลอด แล้วก็ ลดความหิวของเราระหว่างวันเนาะการกินน้ำมันเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้ว อันที่ 2 ที่กินก็คือเราส่วนตัวเป็นครีเอทีนนะครับผมอย่าให้ขาดวันละ1สกู๊ปนะทุกวันไม่ว่าวันนั้นจะออกกำลังกายหรือไม่ออกนะคือมันน่าจะมีคือไม่ได้ไปอ่านละเอียดแต่ก็ฟังเขาคุยมาอีกทีว่าการกินครีเอทีนวันละประมาณ 5 มิลลิกรัม per day ในหลักแบบ 3 เดือนอะไรเงี้ยช่วยให้เราแบบ ออกกำลังกายได้ intensity มากขึ้นนะแรงน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยการมีครีเอทีนมันก็น่าจะช่วยระดับหนึ่งคาเฟอีนเนาะกาแฟ อันนี้แล้วแต่อันนี้เป็น supplement ส่วนตัวที่กินมาตลอดเนาะแล้วก็คิดว่าการกินกาแฟนี่แหละมันจะช่วยคุมความหิว แล้วก็ทำให้เรามีแรงในการ work out ในการ maintain session workout ตอนที่เราแรงน้อยๆนะก็คือเป็น part water and supplement จริงๆ อยากเพิ่มการพักผ่อนไปด้วยนะ ถ้าใครทำได้ นอนให้ครบวันละ 7-8 ชั่วโมง per day เนาะลดการเล่นโทรศัพท์ก่อนเข้านอนนะ อยากให้มี quality sleep ด้วย จากนั้น part step ที่5 step สุดท้ายคือการ track everything นะครับผม จดทุกอย่างทั้งทุกอย่างที่เข้าปากและทุกอย่างที่เราลงมือทำไป calorie tracking track calorie และ track protein เนาะ track workout ที่เราเล่นจำนวนเซตจำนวนครั้ง จำนวนท่าที่เราเล่นในแต่ละ workout ในแต่ละ section เนาะ track การกินน้ำของเรา track ก้าวเดินของเราtrack การกินครีเอทีน การกินวิตามินบำรุงอะไรทุกอย่างของเรา track ทุกอย่างที่เราทำแล้วก็สุดท้ายก็คืออาจจะ track picture การถ่ายรูป progress ของเราตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่ม คือจริงๆ เราทำมาทุกข้อแหละ แต่ว่าข้อสุดท้ายคือการถ่ายรูปตัวเองอย่างเงี้ยไม่ได้ทำแต่ว่าเป็นอะไรที่จะเพิ่มเข้าไปใน challenge นี้ก็คือการถ่ายรูปตัวเองทุกอาทิตย์ที่จะอัปเดตหุ่น อันนี้key สำคัญนะการถ่ายรูปอะนอกจากถ่ายหน้าตรงของตัวเองแล้วแนะนำว่าให้ถ่ายด้านหลังด้วย เพราะว่าเวลาที่ไขมันเราเริ่มลดอะบางครั้งอะจากข้างหน้ามันมองไม่เห็นเว้ยแต่ว่าข้างหลังอะ หลังเรามันจะ lean ขึ้นก่อนด้วยซ้ำเว้ยแล้วแต่คนนะว่าบางคนลดไขมันแล้วไขมันส่วนไหนหายไปเร็วหายไปช้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่แต่ส่วนตัวอยู่ในประสบการณ์นี้คือลดไขมันแคลอรี่คุมดีแต่ว่าแบบหุ่นไม่เปลี่ยน แต่พอหันหลังถ่ายหลังเทียบกันปุ๊บเฮ้ยหลังมัน lean ขึ้นหลังกล้ามเนื้อหลังมันเห็นชัดขึ้น นั่นแหละการ tracking การ track progress ของเรามันจะช่วยทำให้เรา on track on challenge หรือว่าอยู่ใน track ได้มากขึ้น motivate ให้เราทำสิ่งนั้นต่อไป เอาเป็นว่าจะ track ในไหนก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นในสมุดใน iPad หรือว่าในคอมพิวเตอร์แบบใน Notion ที่เรากำลังโชว์นี้สามารถแวะไปดูคลิปเก่าของเราได้ที่เราพูดเรื่องการ track ต่างๆเนาะเราก็จะสอน process ทุกอย่างไว้แล้วว่าเริ่ม track ยังไง แต่ว่าคลิปนี้จะเอามาให้ดูว่าในช่วง 60 วันเนี่ยเราจะ track ใน Notion นะจะอยู่ใน area ของ workout and diet ของเราเนาะปุ๊บพอกดเข้ามาใน area นี้ส่วนตัวมันก็จะมีเนี่ยน้ำหนักเฉลี่ยแต่ละอาทิตย์ที่ผ่านมาของเราเนาะตรงนี้ก็จะเป็นแบบแต่ละอาทิตย์ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเรากินเท่าไหร่ แล้วก็น้ำหนักเราเป็นยังไง ก็จะเห็นว่าค่าอันนี้คือ mean เห็นปะจะเห็นว่าตั้งแต่เดือน July เป็นต้นมาน้ำหนักเราค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สาเหตุหนึ่งคือไม่ได้คุมอาหารเว้ยตอนแรก 2,200 2,400 2,000 1,900 แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาแบบ 2,800 2,500 2,900 อะไรอย่างเงี้ยก็คืออันนี้มันจะเป็นการตอบคำถามได้ชัดๆเว้ยว่าทำไมลดน้ำหนักไม่สำเร็จหรือว่าน้ำหนักเราขึ้นเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรากินเยอะไงเป็นคำตอบง่ายๆนะจะมาให้โชว์ให้ดูนะครับผม อันนี้ก็คือสิ่งที่เรา track มาตลอดนะ ก็จะเป็นโอเค อันนี้คือตัวอย่างเนาะ ก็สิ่งที่เราจะ track ก็มี 1 คือ calorie goal วันนี้เรากินได้ตาม goal ไหม แล้วก็ creatine เนาะ แล้วก็ workout ที่เราเล่นเนาะ โปรตีน goal แล้วก็การดื่มน้ำ ซึ่งเดี๋ยวอาจจะต้องเพิ่มการ track step ก้าวเดินไปด้วยเนาะ ก็จะมีว่าแต่ละวันเรา complete กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็มีการ track workout ที่เราเล่นด้วยเนาะ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นการtrack ประจำวันประจำวันประจำวัน ซึ่งเวลา track เสร็จมันก็จะรวมมาเป็นหลักอาทิตย์แบบนี้เนาะ ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยน้ำหนัก แล้วก็น้ำหนักต่ำสุด แล้วก็แคลอรี่เฉลี่ย โปรตีนเฉลี่ย เห็นปะแล้วก็ขึ้นมาเป็นกราฟนี้ เอาเป็นว่าสิ่งที่เราพูดทั้งหมดเราจะ track ใน Notion นะครับผม เพราะว่าเป็นระบบที่เราใช้แล้วมัน happy เนาะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปกดสั่งซื้อได้วางขายแล้วนะครับผม มันเห็นภาพอะไรชัดเจนที แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้อง track ใน Notion นะ จะ track ใน iPad track ในกระดาษอะไรก็ได้เว้ย แต่ว่า key สำคัญคือการ track ทุกอย่างที่เข้าปากเนาะ You can improve what you can measure เราไม่สามารถพัฒนาอะไรที่เราไม่สามารถวัดผลได้เนาะ การ track มันจะ motivate ให้เราสามารถทำสิ่งนี้ได้ต่อนะครับผม โอเค ก็เลยสรุปเป็น 5 step ที่เราจะใช้ในการเปลี่ยนแปลงหุ่นตัวเองในช่วง 60 วันสุดท้ายก่อนจบปี 2025 นี้นะครับผม ทวนที step ที่ 1 create calorie deficit ประมาณ 500ถึง1,000 calorie per day ผ่าน 2 กลไกหลักๆ คือการเพิ่ม output 1,000 step per day แล้วก็ cardio session 1-2 ครั้ง per week แล้วก็การลด input ลงผ่าน flexible diet no sugar no fast food no alcohol เน้น whole unprocessed food เป็น 80% อีก 20%เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะ step ที่ 2 คือการกินโปรตีนเป็นหลัก 1.5 กรัม per กิโลของน้ำหนักตัวนะครับ step ที่ 3 คือ อ๋อเวย์โปรตีน อกไก่ ไข่ อย่าให้ขาด step ที่ 3 step ที่ 3 คือการ train fucking hard เนาะเราจะไม่ลดความเข้มข้นของการเล่น weight ของเราลง เพราะเราอยาก keep มวลกล้ามเนื้อให้เรามากที่สุด step ที่ 4 คือ water and supplement ขอเพิ่มการพักผ่อนไปด้วยเนาะ น้ำ 3-4 ลิตร per วันครีเอทีน คาเฟอีนเนาะแล้วก็นอนวันละประมาณ 8 ชั่วโมง 7 ชั่วโมง แล้วแต่แต่ว่าให้เป็น quality sleep คือแบบไม่เล่นโทรศัพท์ก่อนนอนอะไรเงี้ยตัดไปอ่านเรื่อง quality sleep เพิ่มเอง step ที่ 5 คือการ track ทุกอย่างที่ทำ track ทุกอย่างที่กิน แล้วก็ track ทุกอย่างที่เล่นเนาะ key หลักคือการ track มันจะ motivate ให้เราสามารถทำสิ่งนั้นได้ต่อนะและมันจะทำให้รู้ว่าเราอยู่ใน calorie deficit จริงไหมเนาะคุณจะรู้ได้ไงว่าคุณ สร้าง calorie deficit วันละ 500 ถึง 1,000 แคลจริงๆ ถ้าคุณไม่ track อาหารหรือว่า track workout track การเผาผลาญของคุณนะครับผมนี่คือ 5 step ที่สรุปให้ในคลิปนี้ จริงๆอ่ะ คลิปมันจบแล้วเว้ยใน 5 step เนี่ยเนาะก็แค่จะมาเล่า part psychology มั่งว่า ไอ การลดน้ำหนักเร็วภายใน 60 วันที่เราเล่าไปเนี่ย มันเป็นข้อมูลที่โอเคเว้ยแต่ว่า มันเป็น part หนึ่งที่ต้องมีแหละถ้าเราจะต้องเปลี่ยนหุ่นตัวเองที่เราจะ push ตัวเองไปสู่อะไรที่มันยากเนาะเพื่อให้เราเปลี่ยนตัวเองเป็นหุ่นเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองเปลี่ยนหุ่นตัวเองจริงๆมันก็ต้องผ่าน process อะไรพวกนั้นแต่ว่า แค่จะมาบอกว่า อี60 วัน challenge อะไรเงี้ย บอกเลยว่าสมมุติคนดู100คนที่ดูคลิปนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามนะ จะมีแค่ประมาณ 5% เท่านั้นแหละที่ทำโปรเจกต์นี้สำเร็จนะ ยิ่งถ้าใครที่เคยพยายามลดน้ำหนักมาหลายๆรอบ แล้วไม่สำเร็จโอกาสที่คุณจะทำโปรเจกต์นี้สำเร็จก็ยิ่งมีน้อยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดเว้ยมันเป็นธรรมดาของมนุษย์มากเนาะในช่องเราเราโปรโมทเรื่องการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์มากกว่าการกระโจนเข้ามาอะไรแล้วแบบ เปลี่ยนตัวเองภายในข้ามวันข้ามคืนขนาดนั้นเนาะ part นี้แค่อยากจะมาทุกอย่างที่เราเล่าไปต้นคลิปมันเป็นเรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่เรามองว่ามันประมาณ8เต็ม10คะแนน คือเป็นไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้าง ดีมากๆในการที่จะเปลี่ยนหุ่นตัวเองแต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นลดน้ำหนักเว้ยสำหรับคนที่จะเพิ่งเริ่มต้นที่จะคิดจะเปลี่ยนตัวเองหรือว่า ไม่ได้มีbaseline ไลฟ์สไตล์ที่ดีมาก ผมขอ reference คลิปเก่าตัวเองนะที่ผมเล่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์อ่ะเดี๋ยวแปะไว้ซึ่งคลิปนั้นเป็นคลิปที่ผมว่าดีมากๆเว้ยแนะนำให้ไปดูแต่ว่า คือส่วนตัว baseline ไลฟ์สไตล์ที่ทำให้ผมมีหุ่นประมาณทุกวันเนี่ยมันคืออยู่ประมาณ6เต็ม10เว้ยแล้วการที่ผมจะ lean ขึ้นมันคือการที่ผมเปลี่ยนไลฟ์สไตล์จากตัวเองจาก6ไปเป็น8พอนึกภาพตามออกไหมซึ่ง มันเปลี่ยนขึ้นแค่2มันไม่ได้ยากขนาดนั้นจาก6ไปเป็น8แต่สำหรับคนส่วนใหญ่ที่มาดูคลิปนี้หรือว่า กำลังจะเริ่มทำตาม challenge เนี่ยนะ ไอ้ 60 day challenge เปลี่ยนตัวเอง 60% ที่ผมพูดไปทั้งหมด มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ของคุณที่เมื่อก่อนคุณจะอาจจะไลฟ์สไตล์1หรือ2แล้วกระโดดไปเป็น8เลย มันเป็นการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ที่หักโหมเกินไปเนาะ ถ้าทำได้ก็ดี แต่ถ้าทำไม่ได้ ผมจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดเว้ย มันเป็นธรรมดาของมนุษย์ที่เราเปลี่ยนแปลงอะไรเร็วเกินไป จริงๆใน 60 วันเนี่ยสิ่งหลักๆที่ผมถ้าคุณจะทำจริงๆนะ ผมอยากให้คุณนั่งคิดกับตัวเองก่อนว่าไลฟ์สไตล์ปัจจุบันของคุณอ่ะ มันอยู่ประมาณไหน แล้วกำหนดเป้าหมายว่าการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์อ่ะ ให้เปลี่ยนจากถ้าคุณอยู่2ผมแนะนำให้คุณเปลี่ยนเป็น4ก็พอ เอาสิ่งที่ผมพูดต้นคลิปทั้งหมดมาตัดให้เหลือประมาณ4ไลฟ์สไตล์4เต็ม10อ่ะแล้วพยายาม maintain มันเอาชนะมันให้ได้ภายในช่วง60วันนี้มันจะไม่เป็นการก้าวกระโดดหรือฝืนตัวเองจนเกินไป พอนึกภาพออกไหม key หลักของไอ้ 60 day challenge หรือว่าการเปลี่ยนตัวเองก่อนจบปี 2025 เนี่ยคือขอแค่คุณเริ่มต้นในการดูแลสุขภาพตัวเองนี่คือแบบ ชัยชนะสูงสุดของ main หลักของคลิปนี้แล้วเว้ยเนาะมันไม่จำเป็นที่คุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองจาก2กลายเป็น8แบบว่ายกไลฟ์สไตล์ที่ผมเล่าทั้งหมดน่ะไปทำทันทีเว้ยแต่ว่าคุณสามารถเปลี่ยนจาก2เป็น4ได้ค่อยๆเพิ่ม baseline ตัวเองไปได้ ไม่ว่า 60 day challenge เนี่ย มันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่ at least คุณได้เริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ตัวเอง สมมุติคุณทำไป1อาทิตย์แล้วคุณทำตามไลฟ์สไตล์ที่ผมเล่าไม่ไหวเพราะว่ามันฝืนเกินไปนั่นคือไลฟ์สไตล์แบบ8เต็ม10คุณห้ามเลิกให้คุณลดลง จาก8เหลือ4พอนึกออกไหมแล้วพยายามเปลี่ยนตัวเองจาก2ของคุณน่ะที่แบบปกติไม่ออกกำลังกายไม่ดูแลอาหารไม่ track ไม่ทำอะไรเลยให้เปลี่ยนเป็น4พอไม่ต้องเปลี่ยนไปถึงเป็น8ก็ได้เนาะ key สำคัญคือถ้าทำไม่ไหวให้ลดลงอย่าเลิกเนาะเพราะว่าเราต้องการค่อยๆเปลี่ยน baseline ไลฟ์สไตล์เราไปเรื่อยๆนะครับผมสรุปจบไว้ประมาณนี้เนาะฝาก product เนาะ E-book ให้นี่เป็นการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายของคุณเป็นการรวมคอนเซปต์การลดน้ำหนักที่ผมตกผลึกมาตลอด10ปีไว้ใน E-book เล่มนั้นเหมาะสำหรับใครที่ลดน้ำหนักหลายๆครั้งและยังไม่สำเร็จสักทีหรือมือใหม่ที่อยากจะเรียนรู้การลดน้ำหนักการเริ่มออกกำลังกายการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ที่ถูกต้องอย่างเป็นระบบกดไปกดสั่งได้แล้วก็Product Notion for Life ของเราเนาะผม track ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารการออกกำลังกายตารางงานต่างๆการทำ YouTube การ trading หรือว่าการวางแผนชีวิตประจำวันกับรายรับรายจ่ายการเงินทุกอย่างใน Notion นะครับแล้วก็ตกผลึกออกมาเป็น Product Notion for Life ที่ใช้ Notion บริหารจัดการทุกอย่างในชีวิตของเราแวะไปส่องกันได้ นะครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้ คิดว่าน่าจะมีถ่ายเป็น vlog มาให้ดูด้วยไหมในช่วง60วันนี้ไม่แน่ใจแต่ก็ถ้ามีก็จะได้เอามาลงให้ดูนะครับผม ไหนๆก็ 60 day challenge นะฮะ เราก็จะมาอัปเดตหุ่น day 0 กันก่อน ก็คือช่วงประมาณเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาก็กินแหลกนะฮะ แน่นอนยัง work out 3 วันต่ออาทิตย์ออกกำลังกาย แล้วก็ cardio session ตีแบดอยู่ 1-2 ครั้งต่ออาทิตย์ แต่ว่ากินหลุดเกือบวันละ 3,000 แคล มาดูหุ่นกัน โอเค อันนี้ก็เป็นหุ่นประจำวันที่ 20 เดือนตุลาปี 68 ของเรานะ อ๋อท่าที่โชว์หัวไหล่ชัดที่สุดคือท่านี้ เรียกว่ามีกล้ามเนื้อแหละ แต่ว่าอยากลีนออกให้มากที่สุดนะครับผม ไขมันมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ไปละ